สวัสดีเพื่อนๆในช่องทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel คลิปนี้ผมจะทำการมาส่องทีมอุลซานฮุนไดสโมสรยักษ์ใหญ่จากประเทศเกาหลีใต้ คู่แข่งของทีม BG ปทุม ตัวแทนสโมสรจากประเทศไทย ในศึก AFC Champions League กันนะครับผมว่าในซีซั่นปัจจุบันนี้เนี่ยพวกเขาเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิปฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สโมสรอุลซานฮุนไดทีมฟุตบอลยักษ์ใหญ่ในศึกเคลีกของประเทศเกาหลีใต้ พวกเขาถือว่าเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โดยในอดีตนั้นเขาเคยได้แชมป์เคลีกไปทั้งหมด 3 สมัย ในปี 1996 2005 และปี 2022 และได้รองแชมป์เคลีกไปทั้งหมด 10 สมัยด้วยกัน รวมถึงในการเล่นถ้วยสโมสรระดับเอเชียอย่าง AFC Champions League พวกเขานั้นก็สามารถก้าวเข้าไปคว้าแชมป์ได้ถึง 2 ครั้งในปี 2012 และ 2020 โดยในฤดูกาลนี้นั้นอุลซานเข้ามาเล่นในรายการ AFC Champions League ในฐานะแชมป์เคลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา และในส่วนของฤดูกาลนี้นั้นในศึกเคลีกกำลังขับเคี่ยวกันอย่างสนุกในช่วงท้ายฤดูกาลทีมอุลซานฮุนไดตอนนี้แข่งไปทั้งหมด 30 นัด พวกเขายังเป็นจ่าฝูงอยู่โดยนำทีมอันดับ 2 อย่างโปฮังสตีลเลอร์อยู่ 6 คะแนน โดยที่การแข่งขันเหลือเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นในฤดูกาลปกติ ก่อนที่จะมีการแข่งขันแบบเพลย์ออฟเพื่อหาแชมป์ต่อไป ในซีซั่นนี้นั้นทางทีมอุลซานฮุนไดยังคงใช้บริการทางด้านของฮงมยองโบ อดีตตำนานนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้ เป็นเฮดโค้ชของทีมอย่างต่อเนื่อง เป็นฤดูกาลที่ 3 แล้ว โดยกุนซือวัย 54 ปีนั้น มีประสบการณ์ในการคุมทีมที่ไม่ธรรมดาเลย ซึ่งเขานั้นเคยพาทีมชาติเกาหลีใต้ชุด U23 คว้าเหรียญทองแดงเป็นประวัติศาสตร์ในฟุตบอลโอลิมปิกเกมส์ปี 2022 ที่กรุงลอนดอนได้สำเร็จหลังจากนั้นเขาก็ได้ไปคุมทีมชาติเกาหลีใต้ชุดใหญ่ในปี 2014 ไปลุยในศึกฟุตบอลโลกที่ประเทศบราซิล หลังจากนั้นเขาได้ไปคุมทีมชนิดซูเปอร์ลีกกับหางโจกรีนทาวน์ในปี 2016 ก่อนที่จะมารับงานคุมทีมอุลซานฮุนไดในปี 2021 และสามารถพาทีมคว้าแชมป์เคลีกได้สำเร็จในปี 2022 หลังจากที่ทีมควานหาความสำเร็จของโทฟี่นี้มายาวนานถึง 17 ปีกันเลยทีเดียว ในส่วนของนักเตะนั้นในทีมอุลซานฮุนไดในซีซั่นนี้ที่ลงทะเบียนกับทีมชุดใหญ่นั้นประกอบด้วยผู้รักษาประตูก็จะมีทางด้านของโจฮูซุก โจฮยอนอู ซอนฮยอนบิน และมินดงวาน ในส่วนของกองหลังนั้นก็จะมีทางด้านของจางซียอง อีซังยอก อิมจองอึน อิมยองแจ จองซึงยอน คิมยองกวอน คิมแทวาน โจยอนแท็ก คิมคีฮี แล้วก็ทางด้านของซอนยองอู ในส่วนของตำแหน่งกองกลางนะครับผมก็จะมีทางด้านของดาริยานโบยานิชเป็นโควต้าต่างชาตินะเป็นสัญชาติสวีเดน วาเลรี่คาไซชวิลีเป็นโควต้าต่างชาติสัญชาติจอร์เจีย อีดงกอง คิมซองจุน แล้วก็จะมีทางด้านของกุสตาฟ ลุดวิกสัน นี่ก็เป็นโควต้าต่างชาติและผมก็เป็นสัญชาติสวีเดน คิมมินยอก อีกยูซอง อีชุงยอง ฮวังแจวาน คังยุนกู แล้วก็จะมีทางด้านของอาตารุอิซากะ นี่ก็เป็นโควต้าในตำแหน่งโควต้าเอเชียนะเป็นสัญชาติญี่ปุ่น แล้วก็จะมีทางด้านของอีแจอุก ในส่วนของกองหน้าก็ผมก็จะมีทางด้านของมาตินอดัม สัญชาติฮังการีที่เป็นนักเตะในโควต้าต่างชาติ อิมวอนซัง มีจุนมินกยูพักชูยอง แล้วก็คิมจียอน ในส่วนของนักเตะ key man ของทีมอุลซานฮุนไดนั้นคนแรกเลยต้องยกให้กับทางด้านของจูมินกยู ดาวยิงชาวเกาหลีใต้วัย 33 ปีดาวซัลโวของทีม ซึ่งในตอนนี้นั้นเขายังนำเป็นดาวซัลโวในศึกเคลีกอยู่ที่ 14 ประตูอีกด้วย โดยตัวเขานั้นเมื่อปี 2021 สมัยที่ยังค้าแข่งอยู่กับเจจูยูไนเต็ด เขาก็เคยคว้ารางวัลดาวซัลโวในศึกเคลีกได้ด้วย โดยเขาพังประตูได้ถึง 22 ประตูในซีซั่นนั้น แถมตัวเขานั้นก็ยังติดทีมยอดเยี่ยมในศึกเคลีกมา 2 ซีซั่นติดกันแล้วด้วย ทางด้านของนักเตะ key man คนต่อมา นั่นก็คือทางด้านของวาเลรี่ คาไซชิวิลีกองกลางดีกรีทีมชาติจอร์เจียวัย 30 ปี ทีมที่มีประสบการณ์ในการเล่นกับสโมสรวิเทสอาร์เนม ทีมในศึกเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ ในฤดูกาลนี้นั้นเขาระเบิดฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการทำประตูไปทั้งหมด 11 ประตูในเกมลีก รั้งเป็นอันดับที่ 3 ของตารางดาวอันดับดาวซัลโวของศึกเคลีกซีซั่นนี้ ถึงแม้ตัวเขานั้นจะเป็นนักเตะรูปร่างเล็กที่มีส่วนสูงเพียงแค่ 175 เซนติเมตร แต่เขานั้นก็มีทักษะความเร็วและความคล่องตัวเข้ามา เพราะฉะนั้นคู่ต่อสู้ที่ต้องดวลกับเขานั้นต้องระมัดระวังจังหวะทะลุทะลวงของเขาไว้ให้ดีเลย มาดูที่นักเตะ key man คนต่อไป เรามาดูนักเตะในตำแหน่งเกมรับกันบ้าง นั่นก็คือทางด้านของคิมยองกวอนปราการหลังประสบการณ์สูงวัย 33 ปีชาวเกาหลีใต้ ที่เคยผ่านการติดทีมชาติเกาหลีใต้คว้าเหรียญทองแดงในศึกฟุตบอลโอลิมปิกเกมเมื่อปี 2012 และเคยคว้ารองแชมป์ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพในปี 2015 และเคยพังประตูในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายใส่ทีมชาติเยอรมันในปี 2018 และใส่ทีมชาติโปรตุเกสในปี 2022 มาแล้ว และในระดับสโมสรนั้น เขาเคยคว้าแชมป์ AFC Champions League มาแล้ว 2 ครั้ง กับสโมสรกวางโจวเอเวอร์แกรนด์ทีมยักษ์ล้มในประเทศจีนในปี 2013 และ 2015 โดยเขานั้นย้ายมาร่วมทีมอุลซานฮุนไดเมื่อปี 2022 และพาทีมคว้าแชมป์เคลีกในฤดูกาลนั้นได้สำเร็จอีกด้วย นอกจากนักเตะ key man ทั้ง 3 คนนี้ที่กล่าวมาแล้วนั้น ทีมอุลซานฮุนไดยังมีนักเตะประสบการณ์สูงที่เป็นนักเตะชื่อดัง และมีประสบการณ์กับทีมดังในยุโรปอยู่ด้วยนั่นก็คือทางด้านของอีชุงยอง เพลย์เมเกอร์วัย 35 ปี ที่เคยค้าแข่งในพรีเมียร์อังกฤษกับโบตันและคริสตัลพาเลซรวมถึงสโมสรโบคุมในสมัยที่ยังเล่นอยู่ในลีกา 2 ของเยอรมัน ก่อนจะย้ายกลับมาเล่นให้กับอุลซานฮุนไดในปี 2020 ส่วนนักเตะประสบการณ์สูงอีกหนึ่งรายนั้นก็คือทางด้านของพาร์คชูยอง ศูนย์หน้าตัวเก๋าวัย 38 ปี ที่มีประสบการณ์ในการเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับอาร์เซนอลยักษ์ใหญ่แห่งกรุงลอนดอน รวมถึงลีกเอิงฝรั่งเศสกับสโมสรโมนาโก และในศึกลาลิกาสเปนกับเซลตาบิโก ถึงแม้ในแต่ปัจจุบันนั้นพวกเขาทั้งสองนั้นฟอร์มการเล่นจะเลยจุดพีคในการค้าแข่งมาแล้ว แต่เชื่อว่าความเก๋าเกมและประสบการณ์ของพวกเขานั้น ในยามที่อยู่ในสนามจะสร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งได้อย่างแน่นอน ในส่วนของสถิติของอุลซานฮุนไดในการเจอกับทีมสโมสรจากไทยนั้น ในศึกฟุตบอล AFC Champions League มีทั้งหมด 5 นัดด้วยกัน โดยพวกเขานั้นชนะไปได้ถึง 3 นัด ในเกมที่พบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดในรอบแบ่งกลุ่มเมื่อปี 2021 ที่เตะในรูปแบบ bubble ที่สนาม BG Stadium ซึ่งพวกเขานั้นเอาชนะทีมกระต่ายแก้วได้ทั้ง 2 นัดเลยด้วยสกอร์ 2-0 ทั้ง 2 เกม และอีก 1 เกมเป็นเกมที่พบกับทีมการท่าเรือ FC ในรอบเพย์ออฟเมื่อปี 2022 โดยพวกเขานั้นสามารถเอาชนะทีมสิงห์เจ้าท่าได้ถึง 3-0 เลย ส่วนในนัดที่ทีมอุลซานฮุนไดนั้นเสียท่าให้กับทีมสโมสรจากไทยนั้น เกิดขึ้นในปี 2017 ในรอบแบ่งกลุ่มที่พบกับ muangthongunited โดยพวกเขานั้นทำได้แค่เสมอกับทีมกิเลนผยองไป 0-0 ในบ้านของตัวเอง และบุกมาแพ้ที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมด้วยสกอร์ 1-0 และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของทีมอุลซานฮุนไดในฤดูกาลปัจจุบันคู่แข่งของ BG ปทุมยูไนเต็ดในศึก AFC Champions League ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ